ส,สดีครับครับสวัสดีครับผมลุงเรนะ,ค,ะครับสวัสดีครับผมอาร์มครับก็เป็นอีกปีหนึ่งที่ดีใจครับที่ไ,ไดม้มาเจอวันศักดให้มาเจอเพื่อนๆแสดงด้วยกันครับทั้าสองผมก็จะเป็นปีนี้เป็นปีแรกนะค,ะครับก็รู้สึกตื่นเต้นบอลชนเยอะมากแล้วก็แบบชื่นชอบแล้วก็แบบแบบว่าเขาเรียกว่าอะไงดีคือเขาเรียกว่าประทับใจด้วยใช่ไหมครับกับการมาเดินครั้งแรกครั้งนี้ ไม่ใหม่ครับใหม่แต่เป็นประสบการณ์ใหม,แม่แต่ปของไม่ใช่เร่อนาินาดนะใช่ก็ซีรีส์ที่ลงสายทำอยู่ชือ่อเรื่อง d o อ t o r smile หมอหน้ารักคนนี้เป็นของผมนะครับก็ตอนนี้อยู่การถ่ายทำสามคิวเสร็จแล้วก็คือใกล้ปิดกล้องแล้วนั่นเองครับใกล้วถึงแล้วในการถ่าลกองผมก็บอกว่ามันมีความสุขที่แบบว่าในการไปกองทุกวัน ถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อยแต่ว่าเรามีเพื่อนๆพอนที่คอยซัพพอร์ตกันไม่ใช่ซัพพอร์ตแค่คู่เราคคือปากคนอาดซัพพอร์ตกันครับคือแบบว่ามันจะเป็นฟิลแบบว่าเหนื่อยแต่สนุกเหนื่อยแต่อยากทําต่ออยากไปต่ออะไรอย่างเงี้ยครับใช่แล้วมีนกองเรื่องแรกที่เราคู่กันครับใช่ครับแล้วก็สอบตัววเองเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกด้วยแล้วก็ได้คุยกับพี่เขาเลยก็ตื่นเต้นดีก็พี่เขาก็น่ารักด้วยแต่ไม่เป็นไรครับพี่เขาหน้ารักไม่ข้าง การหันนิดนึงในการเอ่อเรียกว่าผมมาในเรื่องนี้ครับก็ทําให้การปรับตัวเราอาจจะช็อกช็อกแรกๆแบบนิดนิดแต่พอหลังมาก็เข้ากันได้ดีผมรู้สึกว่ามันมันดีมากๆเลยครับผมคบัแหมมันก็มีบ้างเลยเอยเนาะก็เล่นกันก็เล่นกันโอ้โหมีว่าต้องทำแบกันไทยไปเลยไปดีไปเชนไปบ้างเฮ้ยไปเชน กับน้องนะฮะถ้าไม่ใช่น้องผมผมพิมพตรงนลฮะเป็นไม่หน่อยเป็นดวยหยอกหยอกหยอกอน้องเป็นคนแบบคุยเก่งชวนคุยเก่งแล้วก็เป็นปวนต่างส่น้องผมก็รู้สึกว่าโอเคถ้าจะมาแนวนี้เดี๋ยวพี่จัดให้สำหรับผมก็เจอพี่เขาครั้งแรกนะครับก็จะเป็นฟิลแบบ เขาเป็นคนที่แบบดูนิ่งๆขึมๆมีมากหน่อยยเงียบแต่ว่าพออยู่ด้วยกันสักพักหนึ่งแล้วบาพิธกรรมเัาวฮะเขาก็จะแบบรั่วเลยก็ <c oughs> รั่วใส่เลย <c oughs> ใช่ครับเร็วมากเพราะอะไรเป็นเพราะว่าทีมีเข้ากันได้ด้วยทําให้เราแบบไม่ต้องตัดอะไรเยอะซึ่งผมมาเป็นคนที่ขี้เล่นขี้กวนผมชอบแซวหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็เป็นแบบนั้นอยู่แล้วด้วยก็เลยทําให้เราเอ่ะเออสิส่งเสมอกันมากกว่าใช่ครับ มันเราไม่ได้นัดกันรอบนอกครับผมมันเป็นการที่เรารู้จักกันในการทํางานไปด้วยเลยทำให้เราสึกว่ามันเป็นการรู้จักกันที่แบบว่าไม่ใช่รู้จักกันต้องทางานนะคือในพักทำงานเขาก็คือทำแต่พอพักทำงานไปพักเราก็แบบต่างคนต่างอยากจะรู้จักกันมากขึ้นครับทำให้รู้สึกว่าเราต่างคนต่างเขาหากันทำทำให้ฝ่ายหนึ่งไม่เหนื่อยรู้สึกขอบคุณมากที่เข้าหาดีด้วยขอบคุณที่เหมือนกันนะครับที่เข้าหาผมแล้วก็พูดคุยกับผมครับผม คิดว่ายากคือเลิกสีครับเพราะว่าค่อนข้างใหม่แต่พอเล่นไม่ไม,ไม่ได้ยากนะออไม่ได้ยากตอนแรกคิดว่าแบบเฮ้ยตรงน,นี้เราไม่รู้จะทำยังไงดีเราจะแบบเรายังใหม่สำหรับวงการนี้หรือว่ายังใหม่สำหรับอ่เขาเรียกว่าการสแสดงอย่างนี้ซึ่งพอได้ลองทําแล้วก็แบบมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับอ่าก็เรียกว่าน้องอาซิบออว่า นี่ผมไม่เคยเล่นเลิฟซีกับใครมาก่อนไม่เคยเล่นเลยในนชีีวิต้ขออวดความภาคภูมิใจผมหน่อยผมเปิดซิงเลิฟซิงน้องอาร์มครับเออด้วยด้วยความที่ต่างต่างคนต่างอยู่หน้าเซเล็ตมันม่สมาห้อยู่แล้วแหละมันก็อยากยังไม่อยากให้กำลังใจใครเพราะว่าการให้กำลังใจบางทีอาจจะแบบยิ่งถูกรู้ตื่นเต้นหรออะไรอย่างนี้อยากปล่อยให้น้องเล่นกันก่อนเราก็จะเล่นกับน้อง ตอเราเล่นกับปุ๊บมันก็ไม่ต้องให้กำลังใจหนิไม่ทาได้หนิแล้วพอเสร็จออกมาพึ่งกลับชมเราก็ดีใจครับถ้าดีใจใช่เพราะเราได้มาดีด้วยครับแล้วก็ในการที่เราไปถ่ายอ่ะยังมีโอกาสได้นอนด้วยกันพอได้นอนด้วยกันมันจะมีช่วงอะไรที่แบบ เลาส่วนตัวเราจะเห็นของกันและกันมันกลายเป็นแบบว่าฟอลไหมเวลาส่วนตัวเราจะเห็นเวลาส่วนตัวของกันและกันอาประมาณนี้ไหมเวลาไม่เบื่อจังคัมพูมของโค้ดเวลาจะเห็นแบบช่วงเวลาที่แบบเดินไปส่วนตัวไงก็แบบอ๋อน้องเป็นอย่างนี้เลยจริงๆแล้วใช่แล้วครับให้น้องมาฝากเอ้ยทำเอาทน้อามาตอน ครับก็ฝากสิด็อกเตสมารับตอนนี้ใกล้จะปิดกล้องแล้วแล้วก็เดือนกรกฎาคมได้ดูกันแน่นอนครับผมสิสักกรกฎาคมนี้จะเป็น EP พศูนย์นะครับผมฝากด้วยทุกคนนะครับาทุกคนด้วยนะครับขอฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนนะทุกคนทีมงานและผู้ดูกลับด้วยนะครับวกขอบคุณมากที่กันดีมากเลยครับขอบคุณครับบ๊ายบายขอบคุณค่ะ